ในโลกยุคดิจิทัล พลังงานไฟฟ้าถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำรงชีวิตของประชาชน ตั้งแต่การให้แสงสว่าง การทำความเย็น การประกอบอาหาร การเดินทาง รวมไปถึงการติดต่อสื่อสารผ่านอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนพึงได้รับ ดังนั้น ไฟฟ้าจึงเป็นตัวแปรสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมให้ดีขึ้นต่อไป รัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 56 กำหนดให้รัฐต้องจัดให้มีสาธารณูปโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของประชาชน ตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากการแสวงหาข้อเท็จจริงของผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้พบว่าประเทศไทยนั้นมีประชาชนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้กว่า 48,000 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล บนแถบภูเขาสูง และนอกจากนี้ยังมีครัวเรือนที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์การขยายเขตอีกกว่า 500 ครัวเรือน ทำให้ส่งผลต่อการดำรงชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษาเรียนรู้ และอาจเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นในสังคมไทย
ลำบากมากเลย ถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ย อะไรก็ไฟอะไรก็ไม่เห็นเนาะ ต้องดังไฟอย่างเดียวอะ
เหลื่อมล้ำอย่างมากเลยครับ เพราะว่าคุณภาพการใช้ชีวิตแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยเขาพัฒนาไปเยอะแล้วบ้านผมยังไม่มีไฟฟ้าก็เลย ไม่สามารถพัฒนาเหมือนหมู่บ้านอื่นครับ ก็รู้สึกน้อยใจครับ
หลังจากที่เราทำหนังสือร้องทุกข์ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่านก็ลงมาในพื้นที่ประสานงานกับหน่วยงานป่าไม้ต่างๆนะครับ
ทางอุทยานแห่งชาติลำกกเองนะครับ ก็ได้รับการประสานงานจากผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ให้เข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องระเบียบข้อกฎหมายนะครับ
ก็กระบวนการก็เร็วขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็มีโอกาสได้ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาในหมู่บ้านได้จริงๆนะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนในที่สุด ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และกองทุนอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงาน จนทำให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้
ก็ดีใจครับ เพราะชาวบ้านในหมู่บ้านก็ คือรอคอยมาหลายสิบปีแล้วครับ
การดำเนินงานของผู้ตรวจการแผ่นดินตามหมวด 5 หน้าที่ของรัฐของรัฐธรรมนูญ จะส่งเสริมให้ประชาชนได้รับสิทธิการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน เป็นรูปธรรมและยั่งยืนสืบไป ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน